มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวห้วยวังใหญ่อำเภอน้ำยืน อากาศมันร้อน มาโตนน้ำมึง ห้วยวังใหญ่ มาดูมาดู ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่ ผมเพิ่งมาครั้งที่ตำอิด ลองมาเบิ่งดู งามขนาดไหน ผมก็มาครั้งที่ตำอิดคือกัน ไปไปเบิ่งพร้อมกัน
โอ้ยอยู่มานี่สองสามปีแล้วตัว
ทางลงสวยงามมาก แต่หน้านี้น้ำไม่เยอะครับ น้ำยังไม่เยอะ อ่ะไปไป อ้าว ดูจากทางซ้าย นี่ ความกว้าง น้ำไม่เยอะครับ แต่ก็ เย็นดี
เกินไปนะ
นี่โซนกลาง แล้วก็ไปทางขวา อันนี้จะได้วิวภูเขา มีแพให้ล่องด้วยนะ ถ้าใครชอบ แพอันนั้นน่ะ อยู่กลางน้ำนะ ผมก็ลงไปแล้วหนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะลงอีก ลงไปหนึ่งรอบแล้ว เย็นสบายดีครับ เดี๋ยวลงอีก ถ้ามาก็รีบมานะครับ ถ้ามาช้าไม่มีที่ลงนะเนี่ย คนเยอะ โอเคนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเขมร โอเคครับ ห้วยวังใหญ่ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับครับ